สวัสดีครับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับวันนี้เอ่อ ผมได้ยินเสียงฮอนะครับแต่ไม่รู้ว่าฮอเขาจะมาลงเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็เอ่อก็ยังไม่มีอ่า วี่แววว่าจะลงนะครับหรือเขายัง น่าจะผ่านไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงจริงเปล่าไม่รู้ ก็รอติดตามชมดูนะครับท่านผู้ชม เขาน่าจะบินวนอยู่นะครับท่านผู้ชม เนี่ย น่าจะมาแล้วท่านผู้ชม นะครับฮอของเรา บินไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะลงไหมครับท่านผู้ชม เราเรามาดูกันว่าฮอของเราจะลงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปแล้ว นี่ครับ นี่นะผมก็มารอดูฮอนะครับท่านผู้ชมนี่ทหารไทยสุดยอดมาก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่น้องๆทหารนะครับที่มาดูฮอนะครับแต่ว่าเออเราไม่รู้ว่า เอ่อฮอของเราจะลงไหมครับเพราะว่าเขายังบินวนอยู่นะครับท่านผู้ชม บินวนอยู่ประมาณสามรอบนะครับสามรอบไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่าครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันครับนะว่าฮอของเราจะลงเปล่าครับ น่าจะลงนะเพราะว่าเห็นรถน้ำมันมาแล้วครับท่านผู้ชมรถน้ำมันมาข้างหลังครับเขาจะมาจอดอ่าเติมน้ำมันนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับนะครับเพราะว่าเขาเดินทาง มามาไกลนะครับท่านผู้ชมก็ เขาจะแวะ เติมน้ำมันหรือเปล่านะครับนี่รถน้ำมันมารอนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงมาแล้วครับท่านผู้ชมเขาก็น่าจะลงจอดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาบินอยู่ประมาณสามรอบนะครับ ก็บินสังเกตการณ์นะครับก่อนที่เขาจะลงนะครับท่านผู้ชม นี่ มาใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชมให้ดูใกล้ๆเลยครับ ผมมาให้ดูใกล้ๆแล้วท่านผู้ชม ลมแรงมากครับท่านผู้ชม นี่นะครับฮอของเราครับ ที่ลงจอดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้ อ่าฮอของเราน่าจะไปรับอ่าชุดลาดตระเวนมานะครับท่านผู้ชม อ่าไปลาดตระเวนอ่าตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับ ที่ เอ่อทหารเขาได้อ่า ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ก็เป็นพวกเอ่อพี่ๆทหารพรานนะครับ ที่เขาอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับท่านผู้ชม น่าจะไปรับมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าพี่ๆของทหารพรานน่าจะลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปดูด้วยครับ แล้วเราเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็น่าจะเติมน้ำมันครับ น่าจะเติมน้ำมันครับ นี่พวกพี่ๆเขาก็จะเติมน้ำมันนะครับท่านผู้ชม ก็เรามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ภารกิจของเราคือไปรับชุดลาดตระเวนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ มาแวะจอดเติมน้ำมันนะครับ เพราะว่าจะได้เดินทางต่อนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถบินระยะยาวได้นะครับ เพราะว่า น้ำมันต้องเต็มถังอยู่ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถ้าเราไม่เติมก็ ไม่สามารถบินได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำมันจะหมด กลางทางหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราวิ่งเราบินไกลมากครับท่านผู้ชม นี่ครับคือหอของเราใหญ่มาก นี่ ของจริงใหญ่มากครับ ดูใกล้เลยครับนี่ คืออากาศร้อนนะครับตอนนี้ ก็จอดพักเครื่องไปในตัวครับ แล้วก็เติมน้ำมันไปในตัวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ตอนนี้รถน้ำมันเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เราจะได้เติมน้ำมันครับนี่ รถน้ำมันมาแล้วท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับท่านผู้ชม นี้หอของเราก็จอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็ตอนนี้เขากำลังจะ เติมน้ำมันครับ นี่จอดเติมน้ำมันครับ ก็จอดเติมน้ำมันนะครับ ก็บรรจุเต็มถังให้เต็มถังทุก ครั้งที่บินนะครับท่านผู้ชม นี่ การเติมน้ำมันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พี่ๆเขาก็เติมน้ำมันครับ อ๋อ นี่วิธีการเติมน้ำมันครับ นี่ เติมน้ำมันนะก็ เขาเติมเต็มถังเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อ เติมเต็มถังเลยครับ เต็มถังนี่กี่ลิตรครับพี่
พันสี่ครับ
พันสี่ พันสี่ร้อยลิตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ประมาณพันสี่ร้อยลิตรนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับขอต้องต้องเติมน้ำมันอยู่ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศที่ ดีมากครับ ก็ได้สัมผัสดูฮอแบบใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม ดูจากฮอแล้วก็รถนะครับ ก็ ลำเกือบเท่ารถเอ่อหกล้อเลยนะครับท่านผู้ชมนะรถที่เติมน้ำมันครับ ลำกับเท่าๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอะไรที่ลำใหญ่มากครับชมก็เป็น เรามาสัมผัสใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม นี่คือวิธีการเติมน้ำมันนะครับ ก็ประมาณเติมน้ำมันเต็มถังก็ประมาณพันสี่ร้อยลิตรนะครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราตามไปต่อครับ ตอนนี้ฮอของเราก็จะได้เดิน เดินทางต่อแล้วครับท่านผู้ชมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้นักบิน ด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกนาย ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวตะเข็บชายแดน ปลอดภัยทุกนายนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝุ่นเยอะมากครับท่านผู้ชม ก็ขอให้นักบินแล้วก็ ช่างเครื่องก็เดินทางโดยสวัสดิภาพก็ ขอหาขอให้พระคุ้มครองนะครับก็จะได้เดินทางกลับนะครับก็ ฝากให้เป็นกำลังใจพี่ๆทหารด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฮอของเราก็กลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ นี่ครับก็บรรยากาศ คือฝุ่นเยอะมากครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็บรรยากาศก็ร้อนนะครับท่านผู้ชมก็เอ่อช่างเครื่องก็ต้องแวะเติมน้ำมัน แล้วก็เอ่อแวะเอ่อ พักเครื่องนะครับท่านผู้ชมก็ อ่าช่วงนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดสงกรานต์ก็ให้อ่าทุกคนนะ เที่ยวสงกรานต์เอ่ออย่างสนุกนะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมก็ เอ่อพวกพี่ๆทหารที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตามแนวตะเข็บชายแดนก็บางคนก็ไม่ได้พักนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ่าพี่ๆตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับ ที่ขึ้นสนามนะครับท่านผู้ชมก็เขาไม่ได้พักเขาก็เสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ฮอของเราก็บินไป ไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับ แล้วก็ฝากช่องเอ่อหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ ช่องเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องนะครับ ช่อง YouTube หมู่เอ๋พาเที่ยวเหมือนกันครับสองช่องชื่อเหมือนกันเลยครับชมชมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ